ดลวีจากไทยรัฐทีวีครับ
ครับ
ผมเรียนถามท่านโฆษกสองประเด็นนะครับในประเด็นแรกเนี่ยระหว่างที่มีการพูดคุยกันเนี่ยทางกัมพูชาอ่าขอไปครับทาง Malaysia รับรู้หรือเปล่าว่าสุดท้ายแล้วกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มเปิดฉากยิงเราก่อนณตอนนี้นะครับ ประเด็นประเด็นที่สองก็คือว่า จากการพูดคุยแล้วเนี่ย ทำไมกัมพูชาชี้แจงได้หรือเปล่าว่าทำไมต้องละเมิดอนุสัญญาออตตาวา
ผมตอบประเด็นแรกก่อนนะครับ Malaysia และไม่ใช่แค่ Malaysia นะครับทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นรับรู้และรับทราบว่า ฝ่ายไทยได้บอกนะครับบอกต่อที่ประชุมนะครับว่า เราได้ไล่ลำดับเหตุการณ์นะครับว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างไม่ว่าจะเป็นการละเมิดอธิปไตยไม่ว่าจะเป็นการ ยิงก่อนไม่ว่าจะเป็นการ วางกับกับระเบิดสังหารบุคคลไม่ว่าจะเป็นการ ยิง เป้าที่ไม่ใช่ ทหารนะครับประชาชนนะครับได้พูดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะ Malaysia สหรัฐหรือจีนที่อยู่ในห้องรวมทั้งกัมพูชาด้วยได้ได้รับทราบตรงนี้นะครับดังนั้นเราได้พูดเราได้ register เข้าไปในที่ประชุมแล้วนะครับ ประเด็นที่สองที่ท่านถาม ว่าด้วยเรื่อง อะไรนะโทษ อ๋อแต่อ๋อ กัมพูชา ไม่ได้พูดตรงนี้ว่าทำไมตนได้ละเมิด Ottawa Convention นะครับหรือสนธิสัญญาสังหารทุ่นระเบิดสังหารบุคคล โดยให้เหตุผลว่าการประชุมครั้งนี้ขอ limit ขอพูด โฟกัสไปที่การหยุดยิงหรือ ceasefire เท่านั้นและพยายามมองไปข้างหน้าว่า อะไร จะทำให้การหยุดยิงเนี่ยมันอยู่ได้ ก็เช่นการมีกลไกของผู้ ที่จะมาดู มามอนิเตอร์นะครับก็คือประเทศ ในชั้นนี้ในพรุ่งนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยทูตทหารของประเทศอาเซียน และน่าจะมีผู้ช่วยทูตทหารของสหรัฐและจีนเข้าร่วมด้วยเป็นต้นนะครับ ดังนั้นการประชุมในวันนี้ มุ่งเน้นไปที่เรื่องการหยุดยิงมุ่งเน้นไปที่การจำกัด ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ตรงบริเวณชายแดนการเจ็บล้มตายทั้งหลายเนี่ยนะครับ ดังนั้น ถามว่าตรงนั้น ยังไม่จบนะครับก็ยังจะต้องมีการคุยกันเรื่องนี้ต่อแต่วันนี้การประชุมในวันนี้ผมขอย้ำว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ยุติการสู้รบครับ
แล้วในบริบทของการประชุมพูดคุยกันในวันนี้ถ้าอนาคต มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบทหารเราเหยียบกับระเบิดอะไรแบบนี้อีก มีวิธีการที่จะตกลงร่วมกันไหมฮะหลังจากนี้
คือ มันก็จะแสดงถึงความไม่จริงใจนะ ใช่ไหมฮะวันนี้เราตกลงกันว่า เราจะหยุดยิง บนพื้นฐานของความจริงใจ นะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ ในใน ตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยเราได้ไล่ในสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ว่าใครเริ่มยิงก่อน มีการวางกับระเบิดอย่างไรและเราก็บอกว่าสิ่งที่เรา เงื่อนไขที่เรามองว่าเป็นเงื่อนไขของการหยุดยิงคืออะไรนะครับ เงื่อนไขของการหยุดยิงก็คือหลายๆเรื่องที่เราผมก็ได้พูดไปแล้วในตอนต้นก็คือหนึ่งในนั้นก็คือจะต้องไม่มีการวางกับระเบิดอีกนะครับดังนั้น ภาพนั้นไม่ควรจะมีขึ้นอีกครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ